ก่ใช่ไมวาเาอง่นเรมาตองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันทุพี่นั่งทำอะไรอยู่ครับพี่ยืนเก็บของอยู่ในร้านครับแล้วมันก็เสียงดังเป๊ะ เราก็เลยหลบทีนี้มันไม่ทันเราหลบแล้วมันไม่ทันมันก็หล่นไปเลยหลังโค้งหลังพาก็เลยหล่นมาทับหมดเลยโ oh, <okay. S 2> อ้ครับถ่ายรูปครับ